นี่คือชนเผ่ากินคนหรือชาวบาเตาะ ซึ่งมีตัวตนอยู่จริงๆในประเทศไทย
ชนเผ่านี้ก็เป็นชนเผ่าที่มีอยู่จริงในประวัติศาสตร์ไทยในประเทศไทยของเรา โดยอาศัยเรื่องราวจากตำนานคำบอกเล่าของคนยุคก่อนๆ เล่าเอาไว้ว่าที่ผืนป่าบาราฮารา เป็นผืนป่าบริเวณแถบจังหวัดนราธิวาส มีชนเผ่าที่เรียกว่าชาวบาเตาะอาศัยอยู่ ลักษณะของพวกเขาเนี่ยเขาจะอยู่เป็นลัง ลังของเขาเนี่ยคือรูที่ขุดลงไปในดิน แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากแม่น้ำสุไหงโกรก ซึ่งเป็นเส้นทางสัญจรของผู้คนในละแวกนั้นด้วย ชนเผ่าเนี่ยเป็นชนเผ่าที่ล่ำลือกันว่ามีความป่าเถื่อน โหดร้าย ชอบจับคนมากินเนื้อเป็นอาหาร จากคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ในยุคก่อนเนี่ยบอกว่าชาวบาเตาะเนี่ยจะชอบดักจับคนที่พายเรือไปมาในแม่น้ำสุไหงโกรก แล้วผ่านชุมชนของตัวเอง จะถูกจับกินเป็นอาหาร โดยวิธีการคือเขาจะขึงหวายขวางแม่น้ำ เวลาคนพายเรือมาไม่เห็นก็จะชน เรือก็จะร่ม แล้วก็จับคนนี่แหละไปกินเป็นอาหาร เขาไม่ได้กินแค่คนนอกเผ่านะ แม้กระทั่งคนในเผ่าก็ถูกกินด้วย ก็คือเมื่อชาวบาเตาะอายุ เก้าสิบ ปี เขาจะทำการทดสอบว่าคนคนนั้นยังทำงานไหวหรือเปล่า โดยวิธีทดลองของพวกเขาก็คือให้ปีนต้นไม้ ถ้าปีนต้นไม้ไม่ได้ก็จะถูกเอาไปกินเป็นอาหาร อันนี้เป็นเรื่องร่ำลือที่โหดร้ายมากๆ